วันนี้เปิดคลิปด้วยวิว Rare Item จาก 2 ห้องนอนที่โครงการ Ashton Asoke Rama 9 ค่ะ ห้องนี้เป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำขนาด 66.8 ตารางเมตรค่ะ เข้ามาจากทางหน้าห้องนะคะ จะมีทางเดินเป็น foyer ค่ะ และห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ ภายในห้องจะมีระเบียงเล็กๆนะคะ สามารถออกไปชมวิวได้ค่ะ ห้องน้ำที่อยู่บริเวณห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งห้องนอนที่ 2 สามารถใช้ห้องน้ำตรงนี้ได้ค่ะ เดินต่อเข้ามาด้านในนะคะ จะเป็นในส่วนของห้องนั่งเล่นค่ะ แล้วก็เคาน์เตอร์ครัวจะอยู่บริเวณนี้นะคะ พื้นที่ห้องนั่งเล่นจะมีพื้นที่กว้างค่ะ และกระจกบานใหญ่สามารถรับวิวได้เต็มๆเลยนะคะ วิวที่มองออกไปนะคะ จะเห็นเป็นวิวเมืองค่ะ มองเห็นสี่แยกพระราม 9 ได้ชัดเจน เช็คสถานการณ์รถติดได้เลยนะคะ และห้องนี้ได้วิวกว้างนะคะ มองหันไปถึงฝั่งเพชรบุรีได้อีกด้วยค่ะ และห้องนี้คือห้อง Master Bedroom ค่ะ มีพื้นที่ห้องกว้างนะคะ มีห้องน้ำอยู่ในตัวค่ะ ซึ่งในห้องน้ำโครงการจะมีติดตั้งอ่างอาบน้ำไว้ให้ด้วยนะคะ หากใครชมคลิปแล้วสนใจที่จะเข้าเยี่ยมชมโครงการสามารถติดต่อเฟิร์นได้เลยนะคะ ตามเบอร์ในคลิปได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ